เอาละครับ แล้วก็กลับมาอีกครั้งสำหรับเกม The Planet Crafter ซึ่งความจริงแล้วผมก็ได้เล่นไปแล้วนะ ผมอัดคลิปไว้ประมาณ สอง ชั่วโมงได้มั้ง แล้วมันก็เกิดความชิบหายขึ้น เนื่องจากว่าอยู่ดีโปรแกรมอัดมันได้ทำการปิดตัวลงอัตโนมัติ และผมก็ได้เข้าไปเช็คไปเช็คคลิปของตัวเอง ปรากฏว่าคลิปนั้นมีความยาวถึง สอง ชั่วโมงอยู่แต่มันดูไม่ได้ ซึ่งมันเกิดความชิบหายได้เหี้ยมาก เพราะว่าผมกำลังกลับบ้านมาเพื่อจะปิดคลิปแล้ว แล้วปรากฏว่าโปรแกรมอัดเนี่ยมันเกิด error อะไรสักอย่าง บวกกับทีนี้มันทำให้เกมผมค้างไปด้วย และผลปรากฏว่าสิ่งผมทำไป สอง ชั่วโมงนั้นสูญหายไปทั้งหมดเลย เพราะว่าผมไปหาของมาได้เยอะมาก ดู ผมไปหาของมา ได้โคตรเยอะ ได้หลายอย่างมาก รวมถึงเจ้านี่ด้วยที่ไปหาวิธีมาจนได้ เยอะมากเลย หาของมาได้เยอะมาก บอกเลย อันนี้ก็หามามาได้จนเต็มอ่ะ แล้วก็ ไอเดียมต่างๆก็หามาแบบได้เยอะโคตรๆเนี่ย เห็นไหม ได้เพิ่มมาไปท่องโลกกว้างมาตั้งมากตั้งมาย โบ นี่ นี่ก็ได้มาเต็มเลยเห็นไหม เยอะมาก ได้มาหลายอย่าง อันนี้ก็มีต้นไม้ เห็นไหมได้ต้นไม้มาแล้วเนี่ย เหลือแต่ทำที่ปลูก ฝั่งนี้ก็ นี่ เราก็ได้มาเพิ่มละ ทำได้กี่อันนะ อันนี้ยังไม่หมดนะ อันนี้ยังไม่หมด นั่นเลยเยอะเลย ที่ผมไปเอามา ถึงแม้ว่าระยะเวลาผมอัดไปสองชั่วโมงมันมันจะสูญเปล่า แต่ผมก็จะไม่ไม่ท้อถอยนะครับ เราก็จะมาเริ่มต้นกันใหม่ มันก็เกิดข้อผิดพลาดกันได้นะครับ ตอนนี้เราก็ถึง ช่วงอ่ามอสกำลังเติบโตเห็นไหมมอส มอสกำลังเกิดการเติบโตมา เก้าเปอร์เซ็นต์ ละ ต่อไปก็จะกลายเป็นพืช นะ แล้วเราปลดล็อกอะไรมาบ้าง เราปลดล็อกอันนี้มาได้แล้ว อันนี้ อันไหนนะ เราปลดล็อกมากี่อย่างวะ เออเราปลดล็อกมากี่อย่าง อันนี้ก็ปลดล็อก อันนี้ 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 อันนี้ก็จะทำของพอไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ของมีพอไหม เอ้า ไม่ว่าจะขึ้นบันไดซะหน่อย อ่าไหนวะ ของมีพออยู่นะ มีสองอันพอดีเลย มันเป็นคล้ายๆ อ่า ตัวบูท ไหนนะ เหมือนเป็นตัวบูทอะไรสักอย่างเนี่ย มั้ง แล้วผมเพิ่งสังเกตนะ เนี่ย ครั้งก่อนเห็นไหมมันมีแอนิเมชันด้วยนะ ผมเข้ามาผมแปลกใจมากตอนผมยืน เอ เอฟ เค อ่ะ เนี่ย ตอนผมยืน เอ เอฟ เค เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ผมจะบอกว่า เขาเหมือนจะปรับเปลี่ยนแอนิเมชันมาใหม่แอนิเมชันของอ่าตัวละครเราเนี่ย เวลากระโดดก็มีมือสองข้างเห็นไหม แล้วเวลาเรายืนเฉยๆ มันก็จะมีแอนิเมชันอีกทีหนึ่งก็คือแอนิเมชันปัดทำความสะอาดปืน อ่า ปัดเช็ดปืน ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับผมมาก แล้วก็สังเกตดูมือเห็นไหม มือดูสมจริงขึ้นมาเยอะเลย นี่เห็นไหม อันนี้คืออีกอีกรูปแบบหนึ่งนะ อืม เดี๋ยวเอาน้ำออกมาก่อน ตอนนี้โลกของเราเห็นไหมเริ่มเขียวแล้ว อันนี้มันไม่ใช่อ่าพืชแต่อย่างใดแต่มันคือมอส มันคือตะไคร่น้ำนั่นแหละนะ ตอนนี้แอนิเมชันของเราพัฒนาไปมากแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าผมไปสำรวจที่ไหนมาบ้าง ไอยานอวกาศตรงลาวาผมก็ไปสำรวจมาแล้ว ได้ต้นไม้มา ฝั่งนู้นก็ไปสำรวจมาแล้วอีกเช่นกันก็ได้ของมาเยอะมากมาย แต่ผมจะพาไปดูว่าผมไปสำรวจที่ไหนมาบ้าง สำหรับครั้งก่อนที่คลิปมันหายไป ทุกคนจะได้ดูไง เออ ทุกคนจะได้รู้ว่าผมไปสำรวจที่ไหนมาบ้าง กับข้าวน้ำเยอะไปเปล่า น้ำเยอะเกินไปไม่ดีไม่ดี เก็บน้ำเอาไปแค่สามขวดพอ ออกซิเจนสี่ขวดน่าจะโอเคละไปะผมจะพาไปดู อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เออ แล้วครั้งก่อน ครั้งก่อนนะ มันมีพายุห่า คืออุกกาบาตอะ อุกกาบาต มันเป็นอุกกาบาตของแร่ซูเปอร์อลลอยอะร่วงมาเต็มเลยน่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบสวยงามมากเลย มันเป็นอุกกาบาตสีรุ้งอะ เพราะว่าแร่เราแร่ซูเปอร์อลลอยมันเป็นสีรุ้งใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นอุกกาบาตสีรุ้งมา อืม ครั้งก่อนผมคิดว่าจะได้ย้ายบ้านนะเนี่ย เพราะว่าน้ำมันขึ้นมาสูงมากเลยเห็นไหม เออ ตอนนี้น้ำมันก็คงที่แล้ว ตอนนี้เป็นเปลี่ยนจากน้ำเป็นมอสละ เดี๋ยวตอนนี้มอสกำลังเติบโต พอมอสเติบโตเสร็จก็จะกลายเป็นพืช นะ ครั้งก่อนเนี่ยผมมาสำรวจอยู่ฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งเนี้ยผมมาอ่าดูถ้ำน้ำแข็ง ถ้ำน้ำแข็งที่มันละละลายแล้วอ่ะ เออ ถ้ำที่เราดูไว้ครั้งก่อนอ่ะ ตอนจะลงไปหาหาหาแร่สี หาแร่สีเขียวมั้ง เออ สีเขียวกับสีน้ำเงินอ่ะ ก็ได้ไปเจอถ้ำที่มันเป็นผลึกน้ำแข็งปิดปากถ้ำอยู่ แต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้ใช่ไหมตอนนั้น แต่ตอนนี้เราเข้าไปได้แล้ว แล้วก็สำรวจไปเรียบร้อยแล้วด้วย แหมแอนิเมชันนี่ดูสมจริงขึ้นเยอะเลย ทางนี้ก็มีแร่เขียวอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวเราค่อยกลับมา อันนี้ก็มีแท่งเขียวอีกแท่งหนึ่งเลยล่ะ เนี่ยเราไปหาของมาได้เยอะมากเลยอ่ะ ดูเต็มเลยแหละ ได้ของมาอย่างเยอะ แต่ก็น่าเสียดายนะที่คลิปมันหายไป ไปะผมพาลงไปดูว่าผมไปสำรวจตรงไหนเอาไว้ มันเป็นท่าน้ำแข็งน่าอยู่แถวนี้สินะ ใช่ไหม น่าอยู่แถวนี้ ตรงไหน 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 น่าจะตรงนี้นะมั่ง ใช่ไหม เออ เจอละ นี่ไง ที่ผมมา มาครั้งก่อน มันเป็นถ้ำของอ่า เหมืองแร่สีน้ำเงิน แล้วก็มีกล่องอยู่ตรงนี้ เราไปแล้ว <laughs> แล้วก็มีทางเข้ามาต่อ ลึกอยู่นะ มีทางเข้ามาลึกพอสมควรเลย เนี่ยเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็จะตัน เนี่ยแค่นี้แหละ แล้วก็อีกส่วนนึงที่ผมเจอก็คือว่าส่วนตรงนี้ ซึ่งมันเป็นซากปรักหักพังใช่ไหม ต่อไปก็คือส่วนตรงนี้เป็นส่วนของน้ำตก ซึ่งเป็นน้ำตกที่สวยมาก เห็นไหม ยังสวยอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันเพิ่งอัปเดตใหม่หรือหรือว่ามันเป็นเพราะว่าสภาพอากาศมันเปลี่ยนไป รวมถึงตัวละครของเราด้วยที่มีแอนิเมชันอ่าทำความสะอาดปืนอ่ะ ผมก็เพิ่งเจอนะ สวยเลยแหละ มันดูแปลกๆไปเนาะ มันสามารถขึ้นไปได้ด้วยนะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูตรงนี้ อ้อมขึ้นมา อ้อมขึ้นมาตรงนี้ อ้อมขึ้นมาข้างบน มาต่อวะ อ๋อทางนี้ <laughs> อ้อมขึ้นมาตรงนี้ อ้อมขึ้นมา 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 จนขึ้นมาทาง นี่ก็จะเจอกับดินแดนแห่งน้ำตก ซึ่งมันสวยมากเห็นไหม ซึ่งมันโคตรสวยอ่ะ ดู สวยปะล่ะ สวยนะ โอเคสวย สวยก็สวย ซึ่งของที่เนี่ยมีเยอะมาก ซึ่งผมก็ได้ไปสำรวจมาเกือบหมดแล้วล่ะ แต่มีบางที่ที่ผมไปสำรวจไม่ถึง เพราะว่ามันจะไกลเกินไป มันไกลตัวเราแหละไม่ใช่อะไรหรอก ผมเองก็ตกใจนะตอนมาเจอครั้งแรกแบบ อุ้ย มันมีน้ำตกด้วยเหรอ ไอ้เป็นเพราะน้ำแข็งมันละลายเนี่ยไอ้น้ำก้อนน้ำแข็ง เอ๊ะ ตอนผมมามันไม่มีน้ำแข็งไม่ใช่เหรอวะนี่หรือว่ามันเพิ่งอัปเดตมาใหม่ไม่รู้เว้ยปกติมันมาไม่ได้ปกติมันมันปกติมันไม่มีทางไปต่อนะ ปกติมันไม่มีทางไปต่อ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอัปเดตมาใหม่ก็ได้นะแล้วก็มันจะมีถ้ำอยู่แถวแถวนี้ด้วยถ้าใครก็ไปสามารถตรวจสอบดูได้นะมันมีถ้ำอยู่ลองไปหากันดู เนี่ย อันนี้ก็เป็นถ้ำอยู่เนี่ย เข้าไปได้ อ้าวกล่องนี้ยังไม่เอาเลยเนี่ย โอ้ย เฮ้ยกูพลาดได้ไงเนี่ยเฮ้ยพลาดกล่องได้ไงโอ้โหกล่องอย่างดีเลยเนี่ยอายา พลาดของดีเฉย อะไรครับเนี่ยไม่คิดว่าจะพลาดนะเนี่ยนึกว่านึกว่าเราเราเก็บไปหมดแล้ว อันนี้เป็นถ้ำหลังน้ำตก ซึ่งมีของให้เยอะมากผมก็ไปเก็บมาหมดแล้วล่ะ มันจะอ้อมลงไปได้หลายทางมากออกไปหลายทางเลยแหละ ถ้าอ้อมไปทางไหนนะ อันนี้ยังไม่ปลดล็อกใช่ปะ อันนี้ยัง เออถ้าไปนี่ก็ออกไปตรงนี้ อันนี้คือตรงกลางหุบเขาเลยเนี่ย ไปได้หลายทางเนี่ยอันนี้ก็ไปได้ อันนี้แล้วก็ไปได้ ก็อ้อมมา อ้อมทางไหนอ้อมมาทางเดิมไง <laughs> อ่าอลูมิเนียมอ่ะสักหน่อยสักหน่อย แต่เราอย่าเพิ่งเอาเอาไปเยอะนะเพราะว่าจะพาไปสำรวจอีกที่หนึ่งอยู่ที่ผมไปเจอไว้ จากครั้งก่อน อ่าเอาออกไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยเราหลงทางปะวะ ไม่หลงนะโอเคไม่หลง เสียงอาจจะเสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะเพราะว่าอืมมันเจ็บคอไม่ค่อยสบายช่วงสงกรานต์เล่นน้ำสงกรานต์ก็ระมัดระวังกันด้วยนะเกี่ยวกับอ่าเรื่องความปลอดภัยรวมถึงเรื่องกฎ เรื่องกฎหมายแล้วก็กฎจราจรสำคัญนะโอ้ยช่างสวยงามมันมีกล่องอยู่ไหมเนี่ยซึ่งผมบอกได้ว่ากล่องแถวนี้เนี่ยกล่องในบริเวณนี้เป็นกล่องของดีมากๆแร่เขียวหรือว่าก็จะเจอแท่งแร่เขียวหรือไม่ก็แท่งแร่แดงเลยประมาณนั้นน่ะ ของอย่างดี รวมถึงไอ้เจออ่าเจอเจอถุง ถุงพวกถุงไอ้ถุงดินไว้ปลูกปลูกอ่าต้นไม้ปลูก พืชอะไรอันนั้นก็เจอนะซึ่งผมก็ได้สำรวจมาฝั่งนี้แหละ สำรวจมาเรื่อยๆท่องมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่แหละท่องผ่านน้ำตกมาเรื่อยๆใช่ไหมก็จะเจอถ้ำอีกถ้ำหนึ่งก็อยู่ฝั่งนู้น ซึ่งผมไปมาแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าโปรแกรมอัดมันเป็นอะไรของมันผมไม่รู้จริงๆนะ ซึ่งมันบั๊กบ่อยมากเด้งออกแล้วก็ทำให้คลิปผมเสียหายมาหลายครั้งแล้วเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงละ อ่าออกซิเจนเหลืออยู่สองหลอดนะ ต่ออันนี้ก็คือถ้ำเหมืองแร่สีสีชมพู สีชมพูสีม่วง มันคือแร่อะไรนะ เอ่อเหมือนจะยังไม่ได้ใช้นะแร่เอ๊ะกล่องเราเก่าไปยังวะ มีสองกล่องอ๋อ มันจะไปแล้วมั้ง เออเอาไปแล้วบางส่วน ตอนแรกของมันดีกว่านี้ เราแค่เอาไปแค่บางส่วน เสื้อผ้าไม่เอา ทิ้งไปเถอะ ไม่ได้ใช้อ่ะ แล้วก็มันมีอีกถ้ำนึง ไม่ใช่อีกถ้ำนึงหรอก มีหลายถ้ำไปเลยทางเนี่ย ทางนี้มีหลายถ้ำ บอกเลย ของนั้นน่าจะเอาไปแล้ว นั้นไม่พลาดหรอก แล้วก็ลงมาด้านล่าง ปกติได้เป็นน้ำแข็งปิดคลุมหมดเลยนะ อันนี้มันเปิดใหม่ อันนี้ก็เจอถ้ำอะไรวะ อันนี้ก็ถ้ำอ่าเมืองแร่สีชมพู นี่ สวยงามเลยใช่ไหมล่ะ โหลดโหลดโหลดแหลกอะไรวะเนี่ย <laughs> อย่าแหลกสิ เอ๊ะกล่องที่เอาไปยังวะ น่าจะเอาไปแล้วมั้ง เอ้า ยังไม่เอาไปเลยเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นนะดิ <laughs> เฮ้ย เราพลาดได้ไงเนี่ย กล่องดีขนาดนี้เนี่ย อ่า ด้านในมันจะเป็นเหมืองแร่อะไรวะน่ะ มันยังไม่ละลาย น่าจะเป็นเหมืองแร่สีน้ำเงิน เท่าที่จากดูๆอะใช่ไหม เนี่ย มันยังไม่ละลาย น่าจะเป็นเหมืองแร่สีน้ำเงิน แล้วก็ฝั่งนี้ เรามายังวะ เออ มันเป็นอ่าถ้ำให้รอดเฉยๆ เอ้ย นี่ไง กล่อง เรายังไม่ได้เอามากล่องนี้หว่า โอ้โห เฮ้ย เราไม่ได้เอาไปจริงๆเหรอเนี่ย อย่างเยอะเลยนะ เอาอันนี้แร่เขียว แร่เขียว super alloy อันนี้ อันนี้ก็เอามาได้ใช้แล้ว จะไปทำจรวด ทิ้งอะไรได้บ้างวะ อันนี้ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอา เหล็กก็ยังไม่เอา อ่ะ พอละ <laughs> มันเยอะเกินไป ผมไม่รู้ว่าผมเอาไปหมดหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าผมเอากล่องไหนไปบ้าง เพราะว่าตอนนั้นผมที่ผมมามันของเต็มแล้วอ่ะ และที่สำคัญใช่ไหมผมเจอเซอร์ไพรส์เว้ย เฮ้ย อืม อะไรอยู่ด้านบนน่ะ ชึบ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  ชึบ โอ้ย อ้าวทำไมทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะ เฮ้ย กูเจอกล่องด้านบนน่ะ ฮัลโหล เอ้ย ขึ้นได้แล้ว กล่อง โอ้โห ของเต็มแล้วว่ะ ทำไงดีวะเนี่ย อ่า อันนี้เก็บไว้ไม่เอา แรก อันนี้เก็บไว้ได้ใช้แน่นอน เอาแร่สีเขียวมาก่อนแล้วกันนะ อ่า แล้วก็ตามด้วย super alloy ตอนนี้แอนิเมชันมือเราเนี่ยมันมันดูดีมากเลยนะ อ้าว โอ้โห แต่ละอย่างของจะหมดตัวแล้วมั้งน่ะ ออกซิเจน แล้วอยู่หลอดสุดท้าย อ่า super alloy เต็มแล้ว ทิ้งอะไรได้บ้าง มันไม่มีอะไรจะทิ้งแล้วอ่ะ อ่ะทิ้งกัน อ่ะ อ่ะ พอก่อน พอก่อน มันเยอะเกินไป เดี๋ยวจะพาไปสำรวจ และสิ่งสำคัญก็คือว่าผมเจอเหมืองแร่สีเขียว เป็นไง นี่คือเหมืองแร่สีเขียว ถึงมันจะไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะ สามารถไปต่อ สามารถไปต่อได้ แต่ว่าก็มีไม่เยอะหรอก แต่เราก็ดีใจอ่ะ เราเจออีกเหมืองแร่นึงแล้ว ถ้าหมดแล้วค่อยกลับมาที่นี่ เนาะ จากนั้นเราก็รู้แล้วว่ามันอยู่ที่นี่ แล้วก็อีกถ้ำหนึ่ง ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นถ้ำเหมืองแร่ของ ของเหมืองแร่สีม่วง ไม่หรือไม่ก็เหมืองแร่สีชมพู ก็คือตรงนี้แหละ นี่ อ๋อ เป็นของเหมืองแร่สีชมพู เอ๊ะ เอาไปยังวะ อันนี้เราก็ยังไม่เอาเลยเนี่ย โอ้โห เรายังไม่เอางั้นเรากินข้าวเราจะเอาแต่แร่สีอ่าแร่สีเขียวไปว่ามันได้ใช้ซูเปอร์ลอยเราก็เริ่มมีเยอะงั้นก็ออกไปสักหน่อยก็ได้มั้ง เดี๋ยวกลับมาเอายังไงก็ได้กลับมายังไงเราก็ต้องกลับมาฟาร์มที่นี่อยู่แล้วโอ้แสดงว่าเราพลาดหลายกล่องเนี่ยครั้งก่อนเนี่ยนี่ก็เป็นอ่าเมืองแร่สีชมพู นะครับ หลายหลายถ้ำเลยรอบนี้ถ้ำแร่สีชมพูแล้วก็ถ้ำแร่สีเขียวเราก็เจอไปแล้วไป เราจะพากลับบ้าน อันนี้ก็มีทางออกอีกทางหนึ่ง ซึ่ง มันเป็นสุดขอบของแผนที่ของฝั่งนี้อาจจะไม่สุดหรอกอาจจะไปถ้ำไปต่อแต่ตอนนี้เรายังเรายังไม่เจอถ้ำ ต้องรอว่าจะเจอถ้ำหรือเปล่า ยังไม่ได้มาสำรวจอย่างเต็มรูปแบบนะฝั่งนี้ก็ต้องรอต่อไปซึ่งเป็นอะไรที่สวยมากมันจะเจอถ้ำอ่ะ ไปดูก่อนดิ มันจะเจอมันจะเจอเฮ้ยมันจะเจอถ้ำว่ะ เจออีกถ้ำนึงก็เนี่ยไอ้ถ้ำที่ผมไม่เคยมาถ้ำเนี่ย เพิ่งเจอเพิ่งเจอ มีน้ำปากถ้ำด้วยมันคือถ้ำอะไร อุ้ยกล่อง มับโอเคขอไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาเก็บไว้นี่แหละ เรายังไม่ต้องเรายังไม่ได้ใช้ตอนนี้พายุเข้าอะพายุมันก็เข้าบ่อยแท้ เฮ้ย ไม่ใช่พายุแต่เป็นอุกกาบาตงั้นเหรอ อุกกาบาตอะไรวะเนี่ยรอบเนี้ย เฮ้ยไปดูก่อนดิอุกกาบาตอะไรวะ เยอะเลยอ่ะ เอออุกกาบาตอะไร อุกกาบาตทั่วไป ไป อุกกาบาตทั่วไปอ่ะ ออกซิเจนใกล้จะหมดแล้วด้วย เราต้องรีบกลับบ้าน ก่อนที่เราจะกลับไม่ได้ ท้าย ปั้นไปเลย คือในทริคของผมตอนนี้ก็คือว่าถ้าผมจะตายใช่ไหมถ้าผมเริ่มแบบว่ารู้สึกว่าใจจะตายเนี่ยมีเสียงหัวใจเต้น ผมจะ drop ของทิ้งทั้งหมดเลยเว้ยก็คือว่าเราจะไม่เอาของไว้กับตัวนะ เพราะว่ามันจะทำให้ของเราหายใช่ไหมทุกครั้งที่เราตายของเราจะไม่อยู่กับตัวแล้วก็หายไปเลยเว้ย เราไม่ได้เล่นโหมด easy นะเรามาโผล่ทางนี้ซึ่งก็เป็นเนี่ยทางใกล้ๆบ้านนี่แหละไม่ไกลบ้านเท่าไหร่หรอก ยานนี้ผมสำรวจไปแล้วยานเนี่ยผมสำรวจไปแล้วตอนแรกนึกว่ามันมันไม่มีทางเข้า มันมีนะทางเข้าตรงเนี้ย แต่เราแค่หาไม่เจอเฉย ทางเข้าคือตรงอ่าเราเข้าไปตรง ห้องควบคุมนั่นแหละผมเข้าไปก็จะมีรูเข้าไปตอนแรกผมก็หาไม่เจอเออแปลกดีแท้ หายากมันไม่ยากหรอกเออผมเซอร์เองขอโทษได้ไหมล่ะนี่ไงทางเข้าอยู่ตรงนี้นี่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 ตรงนี้แหละคือทางเข้าไปเข้าไปแล้วก็จะมีรูเข้าไป ตามนั้นแหละ ลองไปสำรวจกันดูนะซึ่งไอความอะไรจากครั้งก่อนที่ที่ว่าโปรแกรมอัด มันมันบั๊กแล้วก็เด้งออกทำให้ทำให้ไฟล์วิดีโอผมพังอ่ะเปิดไม่ได้แล้วมัน error นี่แหละผมลอยมาถึงตรงนี้แหละลอยมาถึงตรงก้อนหินตรงนี้แหละ แล้วมันก็ออกไปเลยไม่เด้งออกไปเลย สำหรับไอโปรแกรมอัดซึ่งผมก็โอ้โหหงุดหงิดมากอัดมาเป็นสองชั่วโมงแล้วอ่ะหงุดหงิดชิบหายแทบจะแบบแทบจะปาคอมลงพื้น <laughs> แต่ยังโชคดีที่ประคองสติตัวเองได้อยู่ เพราะว่าผมทำมาหลายอย่างมากคือ ไม่ได้ไม่ได้แค่สำรวจไง ผมทำไปหลายอย่างไง มันก็เหนื่อยอะเล่นมาต้องสองชั่วโมงแล้วก็ปก แล้วก็ไฟล์ไฟล์วิดีโอมันพังไฟล์วิดีโอ error โอ้โหแล้วดู หัวแทบจะระเบิดอะแทบจะกรี๊ดให้ลั่นบ้าน